สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนนนะคะ ในช่องสาวมอญค่ะ ก็วันนี้นะคะ น้องแนนก็ เลิกงานมานะคะ แล้วก็ไปรับน้องนิวตันมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็แล้วป้อนข้าวเสร็จอะไรเสร็จนะคะ ก็เลยคิดที่จะทำขนมจีนนะคะ น้องแนนว่าจะทำขนมจีนพม่านะคะ วันนี้เพราะว่า เมื่อวัน เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาน้องแนนให้พี่นัทนะคะ ตัดต้นกล้วยมาให้นะคะพี่นัทก็ไม่รู้ว่าส่วนไหนที่กินได้บ้างหรือว่าส่วนไหนที่ทำได้นะคะ ก็เลยตัด ตรงอ่อนๆมาให้นะคะ แต่ก็ทำได้นะคะ อ่าถ้าได้ตรงตรงเขาเรียกว่าอะไรนะ ตรงตรงที่อยู่ในดินนะคะ ตรงต้นมันข้างในทั้งโคลนเลยนะคะ ก็ตรงนั้นอาจจะมันจะอร่อยนะคะ มันจะเป็นแบบว่าแข็งๆนะคะ ก็จะอร่อยกว่า แต่พี่นัทไม่รู้นะคะ ก็เลยตัดแบบนี้มานะคะ พอมาถึงน้องแนนก็ปอกปอกเก็บไว้นะคะ ก็วันนี้ก็มีโอกาสได้ทำนะคะ น้องแนนก็ซื้อเครื่องมาอะไรครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็น้องแนนจะใช้ปลาทูนะคะ เนื่องจากว่าน้องแนนจะไม่น้องแนนไม่กิน ไม่กินปลาดุกนะคะ น้องแนนก็จะใช้ปลาทูแทนนะคะ อ่าแล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนก็ชอบทำปลาทูปลานิลปลาอะไรก็แล้วแต่ปลาหมออะไรเงี้ยนะคะ แต่น้องแนนจะทำปลาทูนะคะ ก็เลยซื้อเครื่องมาครบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้น้องแนนก็กะจะเตรียมแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ ว่าจะทำเสร็จก็ไม่เกินสามทุ่มเนี่ยประมาณสักสามทุ่มนะคะ น้องแนนคิดว่านะคะ ก็ต้องรีบๆทำนะคะ เดี๋ยวน้องนิวตันจะง่วงแล้ว อะไรลูก ก็เดี๋ยวเริ่มทำกันเลยนะคะ พื้นที่มันแคบนะคะ ก็อ่าน้องแนนก็หาที่ตั้งกล้องยากมากเลยนะคะ น้องแนนก็เลย จัดตั้งกล้องตรงนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวน้องแนนจะเริ่ม ทำต้นกล้วยก่อนนะคะ หั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะคะ ว่าไงครับ ช่วยแม่เปล่า มองใหญ่เลย ช่วยแม่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคค่ะ เราก็ตัดตรงที่มันไม่สวยทิ้งนะคะ แล้วก็ปอกข้างนอกออกนะคะ น้องแนนก็ไม่รู้ว่ายังจำสูตรได้ดีหรือเปล่านะคะ ก็ลองทำดูก่อน เพราะว่าไม่ได้ทำกินนานมากๆแล้วนะคะ มันถ้าเก็บใส่ตู้เย็นนานกว่านี้นะคะ มันก็อาจจะ อาจจะไม่ดีแล้วนะคะ น้องแนนก็เลยรีบทำดีกว่า ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ว่าชอบความบางขนาดไหนนะคะ หรือว่าชอบแบบว่า หนาๆนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ เพราะว่ายังไงก็ต้องแช่น้ำเกลือแล้วก็ต้องบีบอยู่แล้วนะคะ อืม ตั้นจ๋าระวังหกนะลูกนะ น้องแนนทำได้ไม่เยอะนะคะ เนื่องจากว่ากระทะน้องแนนเล็กมากเลย หม้อน้องแนนนะคะ เล็กมากก็เลย น่าจะทำได้ไม่เยอะนะคะ ที่จริงก็อยากทำไม่เยอะๆนี่แหละ <laughs> เอาไว้กินนะคะ จริงๆเปลือกข้างนอกนี้ก็เอาได้นะคะ แต่เราต้องแกะข้างนอกก่อน แล้วก็ค่อยเอามาทำนะคะ มันก็ได้เหมือนกัน แต่ก็มีเยอะอยู่นะคะ น้องแนนไม่ใช้ดีกว่า นี่นะคะ น้องแนนก็สั่งของมาจากเซเว่นเพิ่มนะคะ เนื่องจากว่าซื้อของมาไม่ครบ เดี๋ยวเราใส่ตังก่อน พี่ไม่ต้องทอนค่ะ แค่นั้นพอค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ กินแตงกวารอแม่ก่อน ไป นี่นะคะ ผักนะคะ วางไว้ อันนี้นะคะ ก็เป็นส่วนที่ อ่า เราต้มปลาไว้ก่อนนะคะ ก็จะมีเนื้อปลาทูที่น้องแนนซื้อมาจาก อ่า จากห้างวันนั้นนะคะ น้องแนนก็เลยเอามาต้ม แล้วก็เอาปลาทูมาต้มเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ เพื่อที่เนื้อจะได้เยอะๆนะคะ เมื่อกี้น้องแนนลืมซื้อ อ่า กะปิกับ กะปิกับ อ่า เกลือมานะคะ น้องแนนก็เลย ต้องสั่งเซเว่นเอานะคะ ให้เขามาส่งให้ในต้มนี้นะคะ เราก็ใส่เกลือไปนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก แล้วก็ใส่กะปินะคะ มาลูกจ๋าเหยียบผักแม่ ขยับหน่อยลูก เดี๋ยวมันกระเด็นใส่หัว ในนี้มีอะไรบ้าง มีกะปินะคะ ต้องสั่งกะปิแบบนี้มานะคะ น้องแนนไม่ได้ซื้อมา วันนี้ก็ได้ไปข้างนอกอยู่ แต่ก็ไม่ได้ซื้อลืม แต่กะปิเซเว่นไม่ค่อย ไม่ค่อยหอมนะคะ ไม่ค่อยอร่อย กะปิเซเว่น ใส่กะปิเข้าไปค่ะ น้อยไป <laughs> น้อยไปหน่อยนะคะ ใส่อีกหน่อย โอเคค่ะ แล้วก็ตะไคร้นะคะ นำตะไคร้นะคะ มาม้วนแบบนี้แล้วก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ แห้ง ขาดไปอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นขิงนะคะ แต่ขิงน้องแนนไม่มีนะคะ น้องแนนก็เลยไม่ใช้ไม่เป็นไรนะคะ ไม่มีขิงก็ไม่เป็นไร ได้เหมือนกัน นี่นะคะ สิ่งที่เราต้มก็จะได้ประมาณนี้นะคะ น้ำนี้ก็จะเป็นน้ำที่ใส่ขมิ้นนะคะ ปลา แล้วก็กะปิ เกลือ ตะไคร้นะคะ ก็ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ต้มนะคะ ต้มให้มันเนื้อ เนื้อ เนื้อปลานะคะ เปื่อยหน่อยนะคะ ก็ต้มทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็ได้เวลา ที่จะแยกเนื้อกับน้ำออกแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องแนนจะแยกน้ำกับเนื้อปลาออก แล้วก็เอาเนื้อปลามาแกะนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะได้ผัดเครื่องนะคะที่เหลือนะคะ ก็ตอนนี้นะคะน้องแนนก็จะหั่นหอมแดงไว้นะคะ แล้วก็ หยวกกล้วยนะคะ เสียดายที่ดำไปนะคะ เนื่องจากว่าตอนที่น้องแนนหั่นนะคะ น้องแนนลืมซื้อเกลือมานะคะ ก็เลยไม่ได้แช่แช่น้ำเกลือตอนนั้นมันก็เลยทำให้ดำ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราทำกินเองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นขยะ เดี๋ยวน้องแนนจะใส่ถุง โอเคค่ะนะคะ เนื่องจากว่านะคะพื้นที่มันแคบมากนะคะ น้องแนนทำอะไรก็ทำลำบากมากเลยนะคะ เดี๋ยวก็ค่อยทำไปทีละอย่างแล้วกันนะคะ ก็นำเนื้อปลามาแกะนะคะ ส่วนหัวไม่เอานะคะ โอ้ ส่วนหัวไม่เอานะคะ เพราะว่าน้องแนนไม่กินหัว ปลานะคะ ก็เลยทิ้ง แต่ส่วนหัวอาจจะเป็นส่วนที่ดีที่สุดก็ได้นะคะ แต่น้องแนนไม่ชอบ เอาก้างออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องแนนจะให้น้องนิวตันกินด้วยนะคะ มันร้อนนะคะ น้องแนนต้องค่อยๆทำ ระหว่างรอนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดหอมแดงไว้เลยนะคะ นี่จะผัดหอมแดงไว้ให้มันใกล้สุกแล้วก็จะได้ใส่เครื่องอย่างอื่นต่อต่อ น้องแนนมีกระทะแค่ใบเดียวนะคะ ก็เลยมันจะลำบากต่อการที่ทำนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่า มันต้องรออะค่ะ <laughs> มันก็เลยใช้เวลานานหน่อยนะคะ ก็ใส่น้ำมันเข้าไปตามความชอบนะคะ ชอบแบบน้ำมันเยอะๆก็ใส่น้ำมันเยอะๆเข้าไป ถ้าชอบน้ำมันน้อยๆก็ใส่น้ำมันน้อยๆนะคะ นี่นะคะ พอใส่น้ำมันเสร็จนะคะ เราก็จะนำหอมแดงที่เราหั่นไว้นะคะ ก็ใส่เข้าไปนะคะ เพื่อที่จะได้ผัด ผัดเลยค่ะ เบาไฟหน่อยนะคะ โอเคค่ะ ระหว่างผัดก็นะคะ เราสามารถที่จะใส่อะไรก็ได้ อ่า เครื่องปรุงที่เราชอบนะคะ น้องแนนใส่ขมิ้นเข้าไปก่อน ผัดให้หอมเหลืองเลยนะคะ คือขมิ้นน้องแนน มันเก่านะคะ มันก็เลยแบบว่าสีไม่ค่อยดี แล้วก็กลิ่นไม่ค่อยหอมแล้วนะคะ น้องแนนก็ จะหาซื้อก็ไม่ได้ซื้อสักที โอเคค่ะ ตั้งไว้นะคะ เสียดายต้นกล้วยดำเลย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะคะ เราทำกินเอง ตอนนี้นะคะ น้องแนนก็ได้อ่าใส่ทุกอย่างเข้าไปในหม้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีนะคะ น้องแนนผัดหอมแดงนะคะ ผัดหอมแดงแล้วก็ พอหอมแดงใกล้สุกนะคะ ก็ใส่ ตัวปลาทูที่น้องแนนเอามาแกะเนื้อ แล้วก็ เอามาขย้ำให้มันแบบว่าละเอียดนะคะ แล้วก็ พอผัดปลากับ หอมแดงใกล้สุกนะคะ ใกล้ใกล้สุกก็ค่อยเอาต้นกล้วยใส่เข้าไปผัดอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาน้ำสต๊อกที่น้องแนนต้มปลาไว้นะคะ มาใส่เข้าไปนะคะ ก็ใส่ตัวนี้ไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้หอมๆนะคะ ถึงตอนนี้ก็เราได้แต่รออย่างเดียวนะคะ รอให้มันมันสุกนะคะ เดี๋ยวน้องแนนเพิ่มไฟก่อนนะคะ รอให้มันใกล้สุกนะคะ ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงกว่าๆก็น่าจะเริ่มทานได้แล้วนะคะนะตอนนี้นะคะน้องแนนขอเวลาไปดูน้องนิวตันก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันตอนที่สุกเรียบร้อยแล้วก็พร้อมรับประทานเลยดีกว่าค่ะ